ทันทีที่ผมก้าวเข้ามาในตึกนี้เสาทุกเสา ไฟทุกดวง ผนังทุกด้าน ผมรู้ตัวเลยนะ ว่ามันมาจากความสามารถของผม <laughs> ไม่ทั้งหมดหรอก แต่ก็เกือบๆอะนะ
พูดได้เต็มปากเลยว่าที่เนี่ยเปลี่ยนชีวิตฉันนะ แต่จะให้พูดอีกอย่างหนึ่งฉันเองนี่แหละก็เป็นคนเปลี่ยนที่นี่เหมือนกัน ไม่ได้เอิดอะแต่ว่าเกิดก่อนอะทำไม
เฮ้ย ทีมงาน พี่ขอใช้สิทธิ์ได้ปะขอตัวช่วยหน่อยนะ
โอ้ รู้อยู่แล้วว่าต้องใช้ตัวช่วย นี่ก็เตรียมไว้แล้ว
นางมารร้ายถึงร้ายก็รักเธอ
มีน้ำตา มีร้องไห้ ยังไม่ต้องแกล้งทำ
ทั้งที่เป็นแค่เรื่องง่ายๆ
แต่ผู้ชายไม่เคยรู้เลย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆแล้วนะเอาจริงดิ
จริงพี่ นี่เรื่องใหญ่นะเฮีย
ใหญ่มาก
ล้มทับแม่ง
RS Music และอัมพลฟู้ด present
ใหญ่ตัวร้ายกับนายหัวโจก
วาไรตี้ซีรีส์คอนเสิร์ตชวนหยุมหัว
ปักหมุดพร้อมหยุม 20 กรกฎาคมนี้ที่ UOB Live
กดบัตรพร้อมกัน 1 มิถุนายนนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ Facebook Page RS Showbiz
เก่งจริงว่ะของ
เก่งดิ จริงอ่ะ รอดู
ร่วมหยุมหัวโดย
นี่เหมือนแบบ
บ้า
แม่งเหี่ยวตีกับอีกาหรืออะไรเงี้ย